เอาละครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต พารวย แมนบอนอนะ ผ้ายังกะ พามีความสุขพาลุ้นกันแล้วกันครับผมนะ พาลุ้นพาโชคดี วันนี้ มาสู้กันต่อมาลุ้นกันต่อนะครับกับ แนวทาง กับแนวทางล้วนๆผู้ใดมักกะจัดโลดครับบ่มักกะเลื่อนผ่านไปเนาะ ถ้าผู้ใดสนใจจะเข้ากลุ่มก็มีให้ตลอดนะครับ เพราะว่ามันดูง่ายนะครับผมนะในไลน์ เราก็จะไม่มีการเข้าฟรีเลยนะ สามร้อยบาทตลอดชีพเหมือนกับกลุ่มอาจารย์ทั่วไป นะครับผมเพราะว่า เราไม่มีมงคลให้บูชานะมีแต่ความจริงใจก็แล้วกันเพราะว่าบางท่านอาจารย์ก็จะมีมงคลให้บูชาเฮาก็เพิ่งได้เข้ากลุ่มพิเศษเนาะ ธรรมดาแล้วครับผมนะเราก็ต้องเพราะว่ามัน ฟรีแล้วมันไม่โอเคนะมันไม่ work ครับก็มาคุยกันเหมือนเดิมนะครับผมนะคุยกันลงให้กับ ฮานอยเหมือนเดิมครับ เมื่อคืนมีคนถามล่าหุ้นมา ถ้าเฮามีเวลาเฮาก็จะมาลงช่วงเช้าให้ได้อยู่ครับถ้าเฮาบ่มีเวลาเฮาก็ บ่ได้มีเวลาก็บ่ได้ลงให้เนาะ ก็จะมารีบเร่งเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ก็แล้วกันกดกระดิ่งกด ถ้าผู้ใดเบิ่งไม่สะดวกลงในไลน์ก็ดูทาง YouTube ก็ได้ กดกระดิ่งไว้ครับมันก็จะแจ้งเตือนปุ๊บพอเราลงคลิปไปนะหรือไม่งั้นถ้ามันไม่แจ้งเตือนเราก็ค้นหานะครับผมนะ ค้นหาตรงช่อง Tomนิตค้นหาครับเผื่อมันจะขึ้นอันใหม่มาเนาะ เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับฮานอยเรานะ ก็โอเคอยู่สำหรับ แต่ถ้าเกิดไม่มีคนไม่ตามก็ตายเลยเนาะกว่าจะมาได้กะหน่อยฮานอย วี ไอ พี มีที่เล่นเยอะแยะนะเปิดใจด้วยนะมันมีที่ สมัครเล่นอยู่นะครับผม วี ไอ พี กะหาเล่นได้ครับ เยอะแยะเลยเว็บ เว็บหุงข้าวนะเว็บอุ่นข้าวนะครับผมเนี่ย เข้าใจกันครับต้องเข้าใจกัน เล่นหวยมันก็บดีเบิดนั่นแหละครับเอาวัยรุ่นในหัวใจ กระชุ่มกระชวยเล่นบาทสองบาทก็พอละละเนาะ บางคนก็บอกว่าไม่สนับสนุนให้เล่นเลยอะไรโอ้ยนะเฝ้าเรื่องเก่านี่แล้วเนาะของขอโทษขออภัย มา อยากลืมกับจำนี่แหละเนาะอยากจำกับลืมมันก็บ่ลืมง่ายๆเนาะมาครับผม ฮานอยพิเศษเรามาดูกันว่าผลออกอะไรพิเศษออก สามศูนย์ศูนย์ตายครับเบิ้ล ล่างหกศูนย์ครับหลุดพิเศษหลุด ส่วนฮานอยปกติสามเจ็ดหนึ่งล่างออกสี่สี่เบิ้ลนี่ครับเบิ้ลดีแท้เนาะ เบิ้ลสองมือเบิ้ลสองน้อยเลยครับ เฉียดไปแต้มเดียวนะแปดหนึ่งมาแปดหนึ่งให้ก็บ่ได้เนาะออกเจ็ดหนึ่ง ส่วน วี ไอ พี ออก แปดศูนย์หนึ่ง มันห่างกันอีกนะ มันน่าจะมาคู่กันเนาะ ล่างออก หกเจ็ดครับเข้าครับเข้าหกเจ็ดอยู่เนาะ สายหลุดหลุดนะสายวิ่งก็อาจจะพอได้อยู่เนาะ สายวิ่งกับเขาอยู่แปดก็จะมาสายลูดนี่หลุดไปครับสายเจาะเข้าครับผมนะมา ฮานอยวันพุธครับ มา ล่าหุ้นครับ เอายังไงต่อมาฮานอยครับมาฮานอยวันนี้ สำหรับฮานอยวันนี้ก็จัดไปครับ สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่หนึ่งครับ ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่ง รอลุ้นกัน ลูดหนึ่งวิ่งหนึ่งฟันธงไปที่หนึ่งครับ หนึ่งตัวแดงตัวเน้น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ เน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งจับคู่ครับ หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หนึ่งสาม หนึ่งเก้า ทวนอีกครั้ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งสาม หนึ่งเก้า หลุดหนึ่งวิ่งหนึ่งเนาะสายหลุดเนาะสายวิ่งก็จัดไปครับ แนวทางลุ้นกันอีกทีนึงครับมา มาครับต่อครับ ตัวเด่นมีสองตัว หนึ่งกับสี่ครับ เด่นสองตัวหนึ่งกับสี่ สี่จับคู่ สี่ศูนย์ สี่สาม สี่เก้าครับ สี่ศูนย์ สี่สามสี่เก้าทวนให้อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับตัวเด่น สองตัวหนึ่งกับสี่ ก็ รอลุ้นอย่างเดียวเลย ผมมีไผรู้นะว่ามันจะออกอะไร ถ้าเข้าทุกงวดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ ให้เพื่อใจไว้เจ็บบ้างเลยครับนะครับผมนะแนวทางของทั้งช่องนิด เพื่อใจไว้เจ็บด้วยนะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มเราก็จะลง ไอ ดี ไว้ ทักเข้ามาได้ครับ ค่าเขาก็สามร้อยบาทตลอดชีวิต นะ มันไม่เยอะหรอกสำหรับคนเล่นหวย แต่มันจะเยอะมากสำหรับคนไม่ไม่ให้นะ เพราะว่าฟรีนี่เต็มห้องเลยครับมา ตัวกันครับ ศูนย์สาม ศูนย์เก้า เก้าสามครับ ศูนย์สาม ศูนย์เก้าตัวกัน เก้าสามครับโอเค รอลุ้นกันสิบตัวเจาะโอเคแล้วเนาะ สำหรับสิบตัวเจาะสายลูด วัดใจกันไปผู้ใดมักสายลูดสายวิ่งสายเจาะ เขาบ้างหลุดบ้าง เขาบ้างหลุดบ้างเป็น แนวทางเท่านั้นนะครับผม แนวทางเลือกอีกทางช่องทางหนึ่ง อยู่ด้วยกัน กันไปครับ ชอบกระจัดเลยครับผู้ใดมีดวงกับทางช่องเฮา บางทีมันก็มาจากดวงจากบุญนั่นแหละผู้ใดบ่มักอาจารย์ท่านใดมักอาจารย์ท่านใดก็จัดไปโลดครับ นะแนวทางล้วนๆมาจับสามตัวครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ เก้า หนึ่งสี่ โอเคเราชอบหนึ่งสี่แล้วก็ขอจัดหนึ่งสี่ไว้ก่อน ทวนอีกครั้งศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ เก้าหนึ่งสี่ หมู่บ้านเกือบเข่าสามตัวเนาะ รอลุ้นครับวันนี้จะได้ดังใจไหม ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ